คือใครกัน <laughs> ขอเสียงตบมือให้กับคุณก้อย Saturday Psycho นะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ๋องจาก อี เอฟ เอ็ม นะครับ คาดว่าเวลาคุณก้อยมาถึงก็น่าจะเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งพอดีนะครับ พูดเล่นพูดเล่นอ๋ออ๋อเอ๊ะอ๋อเอ๊ะ ตื่นเต้นจังเลย ขอบคุณคุณอ๋องมากนะครับ ขอเสียงปรบมือกับคุณก้อยหน่อยครับ สวยมากวันนี้สวยมากวันนี้ วันนี้คุณก้อย เป็นเกียรติมากนะครับ ที่มายืนบนเวทีของแอมแชร์นะครับ วันนี้คุณก้อยไหนๆมาแล้วคงมา